นึกภาพดูสิครับหากความรักที่ยาวนานถึงสี่ปีสุดท้ายกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ชวนสะอิดสะเอียนชายหนุ่มชาวเกาหลีคนหนึ่งฆ่าปิดบังแฟนสาวของตัวเองแล้วซ่อนศพไว้ในตู้แช่กิมจิเกือบหนึ่งปีเต็มก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรรมธรรมดาแต่ยังเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ทำให้เราไม่เชื่อสายตาอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและอะไรคือจุดที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมาหรือไม่ลองอ่านกันต่อเลยครับเพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความลึกซึ้งของจิตใจมนุษย์มากกว่าที่คิด มาเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์หลักกันก่อนนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เว็บไซต์ South China Morning Post ได้นำเสนอข่าวกรองที่น่าสะเทือนใจเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองกุนซานจังหวัดชลาเหนือประเทศเกาหลีใต้ชายคนหนึ่งวัย สี่สิบ ปียอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมแฟนสาวที่คบหากันมาเป็นเวลา สี่ ปีเต็มเขานำร่างของเธอไปซ่อนไว้ในช่องฟรีซของตู้เย็นสำหรับแช่กิมจิซึ่งเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่แบบดั้งเดิมที่ชาวเกาหลีใช้สำหรับหมักผักกิมจิและเก็บอาหารเย็นฉ่ำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยนะครับกิมจิคืออาหารพื้นบ้านของเกาหลีที่ต้องหมักในอุณหภูมิต่ำเพื่อให้รสชาติเปรี้ยวเผ็ดเฉพาะตัวจากนั้นเขาก็แกล้งทำเป็นแฟนสาวของตัวเอง โดยใช้โทรศัพท์มือถือของเธอส่งข้อความคุยกับครอบครัวและเพื่อนฝูงเพื่อให้ทุกคนคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ปกติสุข แต่เดี๋ยวก่อนลองนึกดูสิว่าความโกรธแค้นที่นำไปสู่การกระทำนี้เริ่มต้นมาจากอะไร ตามรายงานของอัยการชายคนนี้รู้สึกเดือดร้อนและถูกดูหมิ่นหลังจากที่แฟนสาวตำหนิเขาที่ไม่ยอมทำตามคำแนะนำของเธอเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นความรู้สึกนั้นบานปลายจนกลายเป็นความโกรธที่ควบคุมไม่อยู่จนในที่สุดเขาก็ลงมือทำร้ายเธอจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของปีที่แล้วที่บ้านหลังหนึ่งในเมืองกุนซานเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับการลงทุนในหุ้นอาจดูเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับบางคนมันสามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในความสัมพันธ์ได้เลยโดยเฉพาะถ้าใครฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าได้รับการตำหนิหรือถูกมองว่าไม่มีความรู้เพียงพอ หลังจากก่อเหตุแล้วเขาไม่ได้ทิ้งร่างไว้ตามยถากรรมแต่เลือกซ่อนไว้อย่างระมัดระวังในช่องฟรีซของตู้แช่กิมจิซึ่งตั้งอุณหภูมิไว้ที่ลบสามสิบสององศาเซลเซียสเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้คงอยู่สำหรับมือใหม่ที่สนใจเรื่องอาชญากรรมนะครับอุณหภูมิต่ำแบบนี้ช่วยชะลอการเน่าอบของเนื้อเยื่อทำให้ศพไม่เสื่อมสลายเร็วเกินไปแม้จะผ่านไปหลายเดือนก็ตามจากนั้นเขาก็ใช้โทรศัพท์ของเธอส่งข้อความหาครอบครัวเป็นครั้งคราวเพื่อรักษาความปกติและยังไปกู้เงินจากธนาคารในนามของเธออีกด้วยจำนวนถึง แปดสิบแปด ล้านวอนหรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เพื่อนำ ไปจ่ายค่าเช่าบ้านที่เป็นชื่อของเธอเองการกระทำนี้ไม่ใช่แค่การปกปิดศพเท่านั้นแต่ยังเป็นการฉ้อโกงที่ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชายคนนี้สามารถรักษาความลับนี้ไว้ได้ยาวนานเกือบหนึ่งปีจนกระทั่งน้องสาวของเหยื่อเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเธอรู้สึกแปลกใจว่าทำไมพี่สาวถึงติดต่อด้วยข้อความเพียงอย่างเดียวไม่เคยมีสายเรียกหรือพบหน้ากันเลยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเธอจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจตำรวจพยายามโทรหาเบอร์ของพี่สาวแต่ไม่มีใครรับสายและเมื่อน้องสาวส่งข้อความสอบถามก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าฉันปลอดภัยดีซึ่งดูปกติแต่ตำรวจยังคงสงสัยอยู่ ต่อมาตำรวจติดต่ออีกครั้งและคราวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งรับสายอ้างว่าเป็นเหยื่อสาวแต่สุดท้ายเธอก็ยอมสารภาพว่าไม่ได้เป็นคนนั้นจริงแต่กำลังทำตามคำสั่งของชายคนดังกล่าวนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นตำรวจจึงผลักดันเข้าไปตรวจสอบบ้านของเขาและพบศพของเหยื่อสาวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ภายในตู้แช่กิมจิที่อุณหภูมิต่ำนั่นเอง ในที่สุดเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมการทำลายหรือปกปิดศพรวมถึงการฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับการใช้คอมพิวเตอร์ โดยในการพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาได้สารภาพว่าฉันฆ่าแฟนสาวเพราะโกรธแค้นหลังจากรู้สึกว่าเธอดูถูกและเหยียดหยามฉันคดีนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตกตะลึงให้กับสังคมเกาหลีเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นหัวข้อที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยครอบครัวของเหยื่อได้ส่งจดหมายเรียกร้องให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษที่หนักหน่วงที่สุดการพิจารณาคดีรอบต่อไปจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่คดีนี้กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้ครับคุณคิดว่าการโกรธแค้น จากการตำหนิเรื่องการลงทุนเพียงเล็กน้อยจริงๆแล้วเพียงพอที่จะนำไปสู่การฆาตกรรมหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่าเป็นการเสียสติชั่วขณะแต่ใครอีกหลายคนอาจมองว่ามันสะท้อนถึงปัญหาจิตใจที่ลึกซึ้งกว่าเช่นความอ่อนไหวต่อการถูกดูถูกหรือแม้แต่การควบคุมอารมณ์ที่ไม่ดีในสังคมที่เครียดอย่างปัจจุบันและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปครับการที่เขาสามารถแกล้งทำตัวเป็นหญิงคนนั้นได้นานถึงหนึ่งปีมันแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของการใช้เทคโนโลยีเพื่อหลอกลวงในยุคดิจิทัลนี้ใครจะรู้ว่าคนที่เราคุยด้วยทางออนไลน์คือใครกันแน่ สุดท้ายแล้วคดีนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามใหญ่ๆเกี่ยวกับความยุติธรรมและการป้องกันตัวเองในความสัมพันธ์คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าผู้ชายคนนี้ควรได้รับโทษที่รุนแรงเพื่อเป็นตัวอย่าง หรือว่าความโกรธที่สะสมอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพจิตที่ควรได้รับการรักษามากกว่าการลงโทษอย่างเดียว บอกความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับเราจะได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันช่วยกันสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในเรื่องราวที่ดูเหมือนเป็นนิยายแต่กลับเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันขอบคุณข้อมูลจาก South China Morning Post และ The Source ยู เอ็น Daily ครับ